นี่ไงคะกล่องสุ่มหรรษาจากถ้วยโยเกิร์ตเหลือใช้ ใครจะเริ่มก่อนดี
หนูก่อน
อุ้ยมันมีหัวใช่ไหมอุ้ย คืออะไรอะตุ๊กตา สวัสดีค่ะพบกับแม่ฝ้ายอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแม่ฝ้ายจะมาทำกล่องสุ่มหรรษาจากถ้วยโยเกิร์ตนะคะที่เราทานเหลือแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อ่าอุปกรณ์อย่างแรกของเรานะคะก็คือถ้วยโยเกิร์ตที่ทานหมดแล้วค่ะก่อนนำมาใช้นะคะก็ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ จากนั้นก็มี กาวสองหน้าค่ะ ปืนกาวดินสอ กระดาษสีแล้วก็ขนมหรือของเล่นที่เราจะใส่ไปในกล่องสุ่มของเรานะคะและสิ่งสุดท้ายนะคะก็คือสติกเกอร์ลายน่ารักค่ะนี่เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่ฝ้ายก็จะเอาถ้วยโยเกิร์ตนะคะมาต่อกันนะคะเป็น เป็นแถวแบบนี้นะคะเอาละค่ะพอกาวเริ่มละลายนะคะเราก็เอากาวกดลงไป บนถ้วยโยเกิร์ตแบบนี้ จากนั้น เราก็นำถ้วยโยเกิร์ตอีกถ้วยหนึ่งนะคะมาต่อ ลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อแบบนี้นะคะจนครบสามแถวนะคะ นี่ นะคะแถวละสาม สามถ้วยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้เป็นแถวแบบนี้นะคะ พอเราได้ถ้วยโยเกิร์ตสามถ้วยนะคะติดกันอย่างนี้นะคะเราก็เอามาต่อให้ครบเก้าหลุมนะคะนี่เราจะทำเป็นแถวๆอย่างนี้ อ่า พอเราได้ครบเก้าหลุมแบบนี้แล้วนะคะคราวนี้เราก็จะเอาพิมพ์เนี้ยไปตัดกระดาษค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็เอาถ้วยโยเกิร์ตที่เราต่อกันเรียบร้อยนะคะมาวางทาบลงบนกระดาษค่ะ แล้วใช้ดินสอนะคะวาดรูปลงไป นี่ค่ะ เอาละค่ะ พอเราวาดดินสอลงไปบนกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาตัดกระดาษให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมตามที่เราวาดเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้กาวสองหน้านะคะ แปะไปบนขอบของถ้วยโยเกิร์ตนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอากระดาษลงไปวางทับเพื่อปิดปาก แก้วนะคะ ก่อนเราจะไปแกะกาวนะคะ เดี๋ยวเราเอาของใส่เข้าไปในแต่ละช่องก่อน ของที่เราจะทำเซอร์ไพรส์นะคะ แม่ฝ้ายก็จะเอาขนมลูกอมของเล่นใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ยาวไป นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมบ้างของเล่นบ้างนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ เราก็ใส่ขนมเข้าไปเลยค่ะ ที่จะทำเป็นกล่องสุ่มนะ ยัดเข้าไปอย่างนี้ มีทั้งขนมลูกอม นะคะ หรือจะเป็นพวกเครื่องประดับก็ใส่เข้าไปเลย คุกกี้ ตอนนี้นะคะ แม่ฝ้ายนะคะ ก็เอาขนมลูกอม แล้วก็ของเล่นของประดับนะคะ ใส่เข้าไปในหลุมแต่ละหลุมนะคะ จนเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกาวสองหน้าออกแล้วก็เอากระดาษที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ ปิดลงไปตรงปาก แก้วนะคะ อย่างนี้ อ่า เอาละค่ะ คราวนี้เราก็เอากระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไปนะคะ ให้กระตาขาโผล่ เรียบร้อย ก็จะได้รูปทรงอย่างนี้ออกมานะคะ ปิดให้สนิทเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาถ้วยกล่องสุ่มของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งตรงหน้ากล่องสุ่มกัน ให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้น แม่ฝ้ายจะตัดกระดาษสีเหลืองมาทำเป็นขอบกล่องนะคะ เอาละค่ะ พอเราได้กระดาษมานะคะ เราก็แปะลง ตรงตำแหน่งที่มันเป็นปากหลุมนะคะ แปะแบบนี้นะคะ จนครบเก้าช่องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราแปะวงกลมครบเก้าช่องอย่างนี้แล้วนะคะ คราวนี้นะคะ แม่ฝ้ายนะคะ ก็จะเอาสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักนะคะ มาแปะลงตรงนี้ค่ะ เราก็จะตกแต่งลงไปแบบนี้ และช่องสุดท้ายนะคะ แปะลงไปตรงนี้ เอาละค่ะ กล่องสุ่มหรรษาของแม่ฝ้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอากล่องสุ่มเนี้ยไปให้เอวาลุ้นกันค่ะ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยี่วาชนะ ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยี่วาชนะอีกแล้วอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะเด็กๆ
เต้นเป่ายิงชุบอยู่ครับ
วันนี้แม่ฝ้ายมีของพิเศษมาให้ iPhone กับน้องเอวาได้ลุ้นกันด้วยนะ อยากรู้ไหมว่าคืออะไร ทาดามนี่ไงคะกล่องสุ่มหรรษาจากถ้วยโยเกิร์ตเหลือใช้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไหมคะว่าข้างในมีอะไร
ค่ะ
ใครจะเริ่มก่อนดี
หนูก่อน
เอวาก่อนใช่ไหมอะเอวาเลือกช่องไหน อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเจาะเข้าไปลูกอ่ะเจาะเข้าไป เจาะ นี่ นี่ เอวาได้อะไรนะ ดึงออกมาดึงออกมา มันคือ ลูกอม ได้มาสองอันเลย ชอบไหมคะ
ให้ให้พี่ฝน
อ่าแบ่งกันอ่ะติดตามพี่โฟนแล้วพี่โฟนเจาะเลยลูก เอาอันไหนดีพี่โฟนเจาะอันไหน
เอานิ้วค่ะ
เอ้ยบอกพี่โฟนอีกอ่ะสรุปพี่โฟนเลือกหรือไอวาเลือก
ใช่
อ๋อเอาอันนี้อ่ะเจาะเลยไอโฟนเจาะลงไปเลย ไหนไหนเจาะได้ไหม อ่ะเจาะไว้ ได้อะไรนะพี่โฟนจะได้อะไรนะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะวะ มันคือ มันคืออะไรเอ่ย
เหมือนไอ้วันที่คิดว่า
ช็อกโกแลตบอนโอบอนมีสองอันนะพี่โฟน อ่า
ให้วันหนึ่ง
โอ้ ต่อไปตายวาลูกเอาอันไหน อ่ะเจาะลงไปเลย อุ้ยเจาะแรงๆจิกลงไป
แม่จะให้หนู
อุ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอ่ะอุ้ยมันแข็งมากเลยอ่ะ อืมนี่ต้องเจาะอย่างนี้ นี่ เปิดสิเปิดสิ อุ้ย อุ้ยขนม เป็นรูปอะไรคะ
ดูปลาบูบู หนูให้ทำเอง
เออ นี่เขาแบ่งกันด้วยอ่ะต่อไปตาพี่โฟนเหลืออีกหลายอันตาพี่โฟนก่อน
โยน
เอาเล็งไว้เอวาเล็งไว้อ่ะพี่โฟนแกะแรงๆเจาะข้างๆก็ได้ลูกนี่อ่ะ เป็นคืออะไรครับ อ๋อขนมลูกอม แต่กินลูกอมเยอะไม่ดีนะคะหลังกินเสร็จต้องแปรงฟันรู้ไหมเด็กๆอ่าต่อไปค่ะ
เยอะ
เอาอันไหนคะลูก
เอานี้
เอาอันนี้อ่ะเจาะเลย
น่าจะ
อ่ะเดี๋ยวเจาะให้ลุ้นสิเอวาจะได้อะไร วุบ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 โอ้โห มีขนมคุกกี้นี่เองอ่ะแบ่งกันแบ่งกันลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิคะอร่อยไหม อืมอร่อยไหมคะ
อะไร
อ่าพี่โฟนเอาอีกอันนึงอ่าต่อไป พี่โฟนเอาไหนอันนี้นะคะอันนี้ไม่ค่อยแกะเจาะให้อ่ะ ลุ้นซิว่ามันคืออะไรคะพี่โฟน อุ๊ยมันคืออะไรอ่ะ
แม่ให้แม่กินเลยอ่ะ
อ๋อ
ให้แม่กินเมื่อกี้
เขาเรียกว่าผงโรยข้าวญี่ปุ่นอันนี้มันเป็นสาหร่ายข้างใน
เมื่อกี้แม่กินอันนี้ใช่ไหม
อุ้ยอันนี้เด็กกินได้นะคะเอาไปโรยกินข้าวกับข้าวโรยหน้านะคะจะเป็นรสอันนี้น่าจะเป็นรสไก่กับไข่อันนั้นจะเป็นอะไรนะรสปลานี่อ่ะพี่พลเก็บไว้
หนู หนู หนูอยากเอาของคน
โอเคต่อไปตาเอวาเอาไหนเหลือสามช่องแล้วเอวาเอาไหนดีนะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ่าดูซิว่ามันคืออะไร อุ้ยมันมี
แม่มา
มันมีหัวใช่ไหมอุ้ย คืออะไรอะตุ๊กตา อุ้ยน่ารักมากเลยเหมือนเอวาไหมตาโตเหมือนเอวาเลยอะอ่ะตาพี่โฟนละ พี่โฟนเอาไหน อันนี้ใช่ไหมคะ เอออ่ะดูสิพี่โฟนได้อะไร ตุ๊กตาเหมือนกันแต่เป็นสีเขียว
เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่ขวัญทำวันนี้ให้หนูชอบชอบ
โอ้ชอบใช่ไหมคะ
แม่
อ่ะเหลือช่องสุดท้ายแล้วค่ะเอวาช่องสุดท้ายคืออะไรนะ
ขวัญให้พี่ฝน
ดูสิ อ่ะเปิดดู มันคือ สร้อยข้อมือโอ้โห นี่ไงใส่ใส่ใส่ข้อมือน้องเอวา นี่เป็นสร้อยข้อมือหินนะคะอุ้ยน่ารักแต่มันใหญ่รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าข้อมือเทิร์นมากเลยนะเอวา เอชอบไหมคะเอวา
แม่หนูให้แม่ใส่เลย
อืม
เดี๋ยวเพราะว่าแขนหนูตัวเล็กกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะกล่องสุ่มหรรษาของแม่ฝ้าย
สนุกครับ
รอบหน้านะคะแม่ฝ้ายจะมีกิจกรรมหรือมาประดิษฐ์อะไรสนุกๆให้เด็กๆเล่นอีกอย่าลืมกดติดตามชมกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
เออมาใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เต็มปากเลยนะเราอ่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย